ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris ครับรุ่น MD-502 นะครับ เป็นทรง dreadnought นะครับขนาด 41 นิ้ว สเปคมาก็เป็น All Laminate ครับ top เป็น spruce backside เป็น mahogany นะครับ ไม้หน้าก็มีริ้วรอยรอยสะกิดตรงช่วงล่างนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยหนักอะไรนะครับ backside ก็ มีริ้วรอยรอยสะกิดบ้างนะครับ ไม่มีรอยหนักอะไรนะครับ คอมmahoganyครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเช่นกัน ลูกบิดก็ขัดทำความสะอาดเรียบร้อยครับ หมุนใช้งานได้ปกติ นะครับ ที่หัวอาจจะมีขอบ ตลอดตรงนี้นะครับ โลโก้ก็ชัดเจนครับ fingerboard rosewood bridge rosewood ครับ ไม่อ้านะครับ fingerboard ก็สภาพสวยดีครับ fret ก็เหลือใช้ได้อีกนานครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ 11 touching อยู่มา 2.7 ครับทำ touch slot ได้ตอบสนองดีครับ แล้วก็ saddle เหลือปรับแต่งได้อีกเยอะนะครับ ค่อนข้างสูง สามารถเอา สายต่ำลงได้อีกนะครับ ตามปรับแต่ง touching ได้อีกนะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Morris MD-502 นะครับ ขอบคุณครับ